ดีค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับป้าเด้อเบิ่งในอาหารนี่ผัก อัน ไอ้ผักทานตะวันปลูกเองพี่น้องมามาอันนี้ก็ปลูกเองอันนี้ก็ได้ผักกาดสอยพอได้กินอยู่ มามา อันนี้ก็ข้าวมาไอ้ ข้าวต้มอันนี้ ข้าวต้มว่าสิห่อใบตองนี่แหละมันบ่มีใบตองก็เทใส่อันซึ่งตั่ว ข้าวต้มอัน อันถั่วอันสาคู อันนี้ก็บักม่วง อันนี้ก็อาหาร อาหารอาหารป้านี่ <coughs> นี่แหละแค่นี้ก็อิ่มพี่น้องบ่ไปยากอิหยังกินเพื่ออยู่ตั่ว บ่แม่นเอิ่ม มีหยังก็กินแต่เก่าก็ยังกินจ้ำปลาแดกก็ยังกินเนาะ ปลาแดกตอนเดียวจ้ำอยู่เบิดมื้อเบิดวัน มามามากินนำกัน เนี่ยอันแรกก็คือกินผักก่อนเนี่ย มาเด้อมาเด้อกินยอดอ่อนทานตะวัน เครื่องปั่นผ้าก็ดังบืดตืดตืดอยู่ มาพี่น้องมา มากินนำกันนะ ต่อมาก็กินบักม่วงล่ะบัด มาเด้อมาเด้อกินข้าวอัน กินข้าวต้มสาคู ถ้าเป็นใบตองห่อมันก็สิแขนอ่อนต้อนอยู่ในใบตอง อันนี้เฮาผัดนึ่งใส่ซึ่งจังซี้นะมันก็เลยออกมาเป็นจั่งซี้ จ้าขอบคุณหลายๆมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ